ฮะ อะไรนะ มีการละเมิดอำนาจศาลเกิดขึ้น โอ้ย โดนทั้งทนวย โดนทั้งลูกความ โอ้โห ข่าวใหญ่ ข่าวนี้ต้องขยาย ข่าวนี้ต้องขยาย ไม่ขยายไม่ได้ เราต้องประกาศให้โลกรู้ นทีรู้ โลกรู้ ข่อยบอกเจ้าแล้วรู้ FC ต้องรู้ ข่าวด่วน ข่าวเด็ด ข่าวใหญ่ โอ้ย พี่น้องเอ๋ย สายลับส่งข่าวมาว่า งานนี้มีการละเมิดอำนาจศาลนะ FC เกิดอะไรขึ้นครับ FC เกิดอะไรขึ้นครับ สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี FC ทุกท่านครับ โอ้โห แป้งทำแสบจัด โอ้โห แป้งมึงเจ๋งมากเลยว่ะ มึงเจ๋ง มึงเจ๋งมากเลยอ่ะ โอ้โห มึงทำได้ยังไงวะ มึงไปเล่นละเมิดอำนาจศาล คืองี้สิครับ งานนี้ครับ โอ้โห แป้งมันแสบจริงๆ แสบยิ่งกว่าพริกครับ เขาถึงเรียกว่าเล็กพริกขี้หนูนะครับ นิทานครับ นิทาน ใครเข้ามาคอมเมนต์กับผมไม่รับผิดชอบสิครับนะ FC ครับ โอ้โห เจ็บจี๊ด เจ็บจี๊ด FC เฮ้ย มีการละเมิดอำนาจศาลเกิดขึ้นครับทุกท่านครับ เรื่องนี้เราต้องขยายให้กับพ่อแม่บางปะโอนทุกคนได้สดับรับชมกัน แม่ๆ ครับ ไอ้แป้งนี่มันแสบมากๆ เลยนะครับ <coughs> แม่ๆ ครับ ไอ้แป้งนี่ไม่ธรรมดานะ แป้งมันร้องละเมิดอำนาจศาล แม่กาดำกับทนวยอินฟลู ซึ่งศาลมีคำสั่งนะครับ ไม่ให้นำเรื่องนี้ออกไปเผยแพร่ในที่สาธารณะนะครับ ในที่ของสาธารณะ แต่ก็มีการส่งข่าวไปให้ปรากฏ เอาไปโพสต์ แต่มีคนแคปทัน แล้วทนวยอินฟลูของแม่กาดำในนิทานเรื่องนี้ ก็ไปโพสต์ โดนแล้วครับ นะ ไปโพสต์ งานเข้าแล้วนะครับ โดนละเมิดอำนาจศาลนะครับ ได้ข่าวว่าเมื่อวานมีศาลเอ็ดนะครับ โอ้โห ไอ้ไหลทำแซบ ไอ้ไหลทำแซบ ไอ้แป้งทำแซบ ไม่ได้ คำสั่งของท่านเปาเนี่ยมันศักดิ์สิทธิ์นะ อินฟลู นะ มันศักดิ์สิทธิ์นะ ถ้าคุณไปโพสต์อย่างนั้นได้ยังไงอะเขาไม่ให้โพสต์เขาไม่ให้เอาเรื่องในศาลเอาไปพูดอะ ใครกันแน่ละเมิดศาลนะครับ ทั้งลูกความ ทั้งทนายความตัวเองโอ้โหไหนนิทานเรื่องนี้ไปกันใหญ่แล้ว นะ นะครับ และมีการเปลี่ยนทนายอีกต่างหากโอ้โห ตายแล้ว นะ มีการเปลี่ยนทนายต่างหาก แต่เมื่อวานนี้รู้สึกว่าจะเสียเปรียบด้วยซ้ำ นะเมื่อวานเสียเปรียบให้กับแป้งนะครับนะ ไม่ธรรมดาทุกท่าน แป้งไม่ธรรมดาเลย ผมบอกสิว่าแป้งนี่แม่งสุดยอดจริงๆนะคนที่ชื่อแป้งนี่สุดยอดจริงๆคืออย่างนี้สิครับ มันสู้กันด้วยกลิ่น นะ เอาทุกอย่างมาหักล้างกันนะสิครับ นะงานเข้านะสิครับนะครับงานเข้านะสิ งานนี้ทุกท่านครับก็ โดนนะครับสิครับ โดนอะไรครับสิ โดนนี่ครับ โดนศาลเอ็ดดิครับ ศาลสั่งแล้วนะครับสั่งให้ฟงสั่งแล้วนะครับ สั่งว่าไง สั่งว่าไม่ให้ เอาเรื่องราวข้างใน ออกไปเผยแพร่ ใช่ไหมครับ ฮะ เขาสั่งแล้วนี่ ไม่ให้เอาเรื่องราวข้างในไปเผยแพร่ ไปเอาไปเผยแพร่ทำไมอ่ะ ฮะ งานเข้าทั้งคู่เลยนะครับงานเข้าทั้ง ทนายอินฟูผมได้ทราบข่าวมานะ ก็แม่กาดำนะครับเมื่อวานนี้ก็คงจะคอตก ขับรถกลับบ้านกับเพื่อนนะเพื่อนรัก นะครับโอ้โหนายซี ขับรถคอตกกลับบ้านนะครับนะ นี่นายซีครับ คือ ผมจะบอกแม่ไว้ให้นะครับว่า เวรกรรมมันมีจริงนะ และผมบอกเลยนะว่า ถ้าเราทำตามเกมของจระเข้ สุดยอด มา มีอะไรทักหาจระเข้เลย ปรึกษาเลย จระเข้ก็จะทำแบบนี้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  จระเข้ก็จะแนะนำเราอย่างนี้ทีละ step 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 ติดต่อหาจระเข้เลยนะครับนะ เพราะฉะนั้นวันนี้ครับนะ ผมเชื่อว่าจระเข้น่าจะอยู่เบื้องหลัง ผมเชื่อนะ ว่าจระเข้น่าจะอยู่เบื้องหลัง ถ้าไม่ใช่ต้องขออภัยนะเพราะว่าจระเข้เนี่ย ใหม่ชาละวันเนี่ย เขาเก่งเรื่องข้อกฎหมาย เขาเก่งเรื่องข้อต่อสู้เทคนิคนิดนิดเทคนิคเล็กๆน้อยๆเนี่ย มันมีผลนะ มันมีผลต่อคดีนะอันนี้ผมบอกเลยนะครับนะผมบอกเลย นะครับ ผมต้องบอกเลยว่ามันมีผลนะ เพราะฉะนั้นมีอะไรปรึกษาใหม่ชาละวันจบทุกปัญหา นะครับไม่รอสักราย ถ้าใหม่ชาละวันฟันธง แล้ว ลงคลิปแล้ว เตือนแล้ว บอกแล้ว ตามนั้นเลยนะ ตามนั้นเลย อันนี้ผมไม่ได้อวยมหาชัยวัฒน์นะ แต่วันนี้สิ่งที่ผมเห็นก็คือว่าทนายอินฟลูเนี่ยนะ ทนายอินฟลูเนี่ย ทนายอินฟลูของแม่กาดำเนี่ย ไปโพสต์ไง มันเลยเป็นข้อพลาดเนี่ย ตรงเนี้ย ตรงนี้ FC ครับ มันเป็นข้อที่พลาดมากๆเลยนะ มันเป็นอะไรที่พลาด มันไม่น่าโพสต์ไง จริงๆ มันไม่น่าโพสต์เนี่ย แล้วไปโพสต์อย่างนั้นนะ มันก็ทำให้เป็นการละเมิดศาลด้วย ไม่ฟังฟังศาลอะไรเงี้ย มันก็จะทำให้ทนายดูด้อยไปอะไรอย่างเงี้ยไง อันนี้มุมมองของผมนะ นี่ผมมานั่งคิดวิเคราะห์นะ ในสไตล์ของผม ไม่ได้ไปหมิ่นใครนะ แล้วก็ไม่ได้ไปอะไรใคร เพราะว่าคือคำสั่งศาลก็คือคำสั่งศาลอะ คือท่านสั่งมาเราก็ต้องฟังอะนะครับนะ ใช่ไหมครับ ท่านสั่งมาท่านก็ต้องฟังอะนะ เพราะฉะนั้นวันนี้ FC ครับนะ สิ่งที่ทนายอินฟลูกับแม่กาดำโดนคือละเมิดศาลเนี่ยก็คือโดนเอ็ดนะ โดนเอ็ด แล้วก็โดนตำหนิหลายเรื่องนะ ไม่ใช่เรื่องเดียวนะ หลายเรื่องเลยนะ ที่ผมบอกมาที่ผมทราบมาเนี่ยนะครับ นะ แล้วก็มีการจู่โจมพยานอีกอะไรหลายอย่าง มีการยัดทรงยัดไส้เนี่ยนะครับ เยอะนะครับ เยอะนะ มีการยัดไส้อะไรเงี้ย เราต้องคอยดูนะ ถ้าใครสู้คดีกับอินฟลูเนี่ยต้องคอยดู หนึ่ง จะมีการยัดไส้ สอง มีการจู่โจมคดี ต้องคอย แล้วก็จู่โจมพยาน จู่โจมจำเลย เราต้องเตรียมให้ดีๆ ผมผ่านมาหมดแล้วครับ ผมเจอหมดแล้วครับนะ ทนายคนนี้นะครับ ในนิทานเรื่องนี้นะ ผมรู้ไต่รู้พุงหมดแล้ว โอเคนะ FC นะ คลิปนี้ก็คงจะมานี้ครับนะ